สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาวจ้าพี่น้องจ้า ก่อนอื่นเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องตูนกลับมาพูดคุยหรือว่ามาความแตกต่างหรือว่ามาเปรียบเทียบที่ FC ถามมาเนาะจ้าเนาะว่า แม่ไทยพ่อลาวบ่ได้จดทะเบียนสมรสเนาะจ้าเนาะแล้วลูกนี่ แม่นี่ไปคลอดลูกอยู่เมืองลาวว่าลูกจะได้เป็นสัญชาติไทยบ่เนาะจ้า ก่อนอื่นจะไปฟังคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนในเด้อจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่เด้อจ้ะที่ติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนตลอดมาเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์และก็ทุกมิตรเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณ ได้หลายเนาะที่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปมารับชมคลิปน้องตูนเนาะจ้ะมาบ่เว้าหลายพี่น้องจ้ะ หัวข้อก็คือน้องตูนนำเสนอไปรอบแรกนั่นจ้ะเนาะก็คือว่า แม่ไทยพ่อลาวเนาะจ้ะคลอดลูกอยู่เมืองลาวจะได้สัญชาติไทยบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <coughs> น้องตูนสิบอกว่า สิเป็นแม่ไทยพ่อลาว แต่ว่าไปคลอดลูกอยู่ฝั่งลาวบ่ได้จดทะเบียนสมรสเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ว่าทางฝ่ายหญิงเฮานี่ไปคลอดลูกอยู่ฝั่งลาวเนาะจ้ะลูกน่ะก็เลยเป็นสัญชาติไทยคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะการที่เฮาไปคลอดลูกอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีใบเกิดออกให้คือกันเด้พี่น้องจ๋าถ้าเฮาได้ไปฝากอยู่แถวโรงพยาบาลหรือว่า ห้องหมอเนาะจ้ะคนลาวเขาเอิ้นว่าห้องหมอเนาะจ้ะเฮาไปฝากเพิ่นก็สิบอกว่าเพราะว่าการที่เฮาไปฝากท้องอยู่โรงพยาบาลอยู่ห้องหมอนี่เพิ่นก็สิมีรายชื่อพ่อและแม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิออกมาให้แต่ว่าต่างใบเกิดของฝั่งลาวและฝั่งไทยมันจะบ่คือกันเนาะจ้ะ ใบเกิด ฝั่งลาวเฮาแต่ว่าสัญชาติไทยที่น้องตูนเห็นเนาะจ้ะเนาะFC น้องตูนนี่เพิ่นเคยส่งมาให้เบิ่งใบเกิดของ ลูกเพิ่นไปคลอดลูกอยู่เมืองลาวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ไล่เนาะจ้ะไล่เป็นสัญชาติไทยคือเก่าแต่ว่าก่อนเฮาจะเอาลูกเฮาขึ้นมาอยู่ในเมืองไทยมาเข้าทะเบียนบ้านเฮาต้องไปแจ้ง หรือว่าไปขอใบ ยั่งยืนที่อยู่จากผู้ใหญ่บ้านเนาะจ้ะเนาะออกมาเนาะจ้ะแล้วก็มาแจ้งทาง เมืองไทยแจ้งเขาที่อยู่บ่และเลื่อนเรื่องเอาลูกเข้าทะเบียนบ้านแบบนี้ไล่เบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อก็ถือว่าลูกเฮาก็ได้ถือสองสัญชาติเนาะจ้ะหนึ่งสัญชาติไทยสองสัญชาติลาวเนาะจ้ะเนาะก็อยู่ที่สองสัญชาติ <coughs> ได้สัญชาติพ่อแหละก็สัญชาติแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละพี่น้องจ้ะแต่ว่า มันบ่ได้เกี่ยวกันกับว่า ถ้าเฮาบ่ได้จดทะเบียนสมรสลูกเฮาอาจจะบ่ได้สัญชาติไทยในเมื่อเฮาไปคลอดอยู่เมืองลาวเนาะจ้ะไล่มันบ่เกี่ยวกันกับการจดทะเบียนสมรสการที่จดทะเบียนสมรสก็คือว่า จดทะเบียนสมรสเนี่ยคนสองคนอยู่ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าอยู่ให้แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็อีกคน สองคนเฮาที่คุยกันแบบว่าอยากจดทะเบียนสมรสนำกันบ่อยากอยู่แบบลับๆซ่อนๆบ่อยากไปต่อบัตร อยากจดทะเบียนสมรสแบบว่า เพราะอะไรประหยัดค่าใช้จ่าย ในตอนหน้าไปในเมื่อเฮามีลูกนำกันแล้วในเดียวในตอนนี้ถ้าเฮาต่อบัตรพาสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะเดือนหนึ่งกับ2,000 2,000 2,000 ปีหนึ่งเท่าไหร่พี่น้องจ้า <coughs> เดือนละ 2,000 ปีหนึ่งกับ 22,000นะพี่น้อง 24,000เด้อ แม่นบ่12 เดือน 2,000 24,000 24,000ถ้าเฮาเก็บในเอา 24,000นี่เฮาไปฝากไว้เดือนละ 2,000 3 ปี จดทะเบียนสมรสได้แล้วพี่น้องจ้า มันกับประหยัดการใช้จ่ายที่เฮาจะไปต่อบัตรนี่แหละพี่น้องการจดทะเบียนสมรสมันบ่ได้เกี่ยวกันว่าเฮาบ่ได้จดทะเบียนสมรสลูกเฮาจะไปเป็นคนไทยบ่ได้เนาะคือน้องตูนนะจ๊ะน้องเตชินก็บ่ได้จดทะเบียนสมรสจ้ะผู้ใหญ่เนาะก็บ่ได้จดแต่ว่าลูกน้องตูนก็ได้สัญชาติไทยเนาะจ้ะเนาะได้อยู่ในทะเบียนบ้านอีหยังคือกันเบิดจ้ะอันนี้คือตัดออกเลยประเด็นการเอาลูกเขาลูกเป็นสัญชาติไทยบ่เกี่ยวกับพ่อแม่ว่าต้องจดทะเบียนสมรสแต่ว่าอันนี้มันก็บ่แน่ว่าถ้ามันขึ้นอยู่ว่า FC เนาะจ้ะหรือว่าทุกคนเนาะจ้ะทั้งฝ่ายผัวเฮาอยู่บ้านไรเมืองไรของแขวงไรของเขตลาวถ้าเขตน้องตูนนี่เมืองปทุมพรแขวงจำปาสักนี่เพิ่นสิบ่ค่อย เพิ่นสิบ่มีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะแบบว่าถ้าให้เป็นคนไทยกับคนไทยจะบ่มีแบบว่าไปเสียหันเสียหนีเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าอยู่เขตที่น้องตูนเคยเห็นที่ไล่แต่ว่าไล่มาด้วยความแบบว่าอาจจะใส่เงินหลายเนาะจ้ะเนาะกับแถวสวรรณเขตเนาะจ้ะเนาะแถวสวรรณเขตเนี่ยมีหลายพี่น้องจ้ะเป็นหยังน้องตูนจึงมั่นใจว่าแถวสวรรณเขตไม่ได้เพราะว่า FC น้องตูนแต่ละคนเนาะจ้ะที่เขามาถามเรื่องจดทะเบียนเรื่องมีแฟนเป็นคนไทยแล้วตัว มีผัวเป็นคนไทยเจ้าของน่ะเป็นคนลาวหรือว่ามีเมียเป็นคนไทย แฟนเป็นคนลาวจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละก็สอบเขามาสอบถามน้องตูนหลายอย่างว่าการที่ไปคลอดลูกอยู่ลาว เฮาสิไล่ใบเกิดไทยบ่ลูกสิได้เป็นสัญชาติไทยบ่น้องตูนบอกเลยว่าได้เป็นแต่เป็นทั้งสัญชาติไทยนอกจากถึงเฮาสิเกิดอยู่เมืองลาวก็อย่างแต่ว่า อยู่เฮาถึงเฮาเกิดอยู่เมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะถึงสิเกิดอยู่เมืองลาวเฮาก็ได้ทั้งสัญชาติลาวและกับสัญชาติไทยแม่นบ่พี่น้องนี่แหละ ที่สำคัญพี่น้องจ๋าก่อนที่เฮาจะเอาลูกเขามา อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเฮาต้องเดินเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตให้ลูกจากเมืองลาวมาก่อนจ้ะเฮ็ดพาสปอร์ตให้ลูกอยู่เมืองลาวแล้วก็มาเดินเรื่องเอาลูกเขาเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าว่าดวงเฮาบ่ดีเนาะพี่น้องแล้วมันก็มีหลายอย่างเด้พี่น้องจ้ะสมมุติว่าบ่ไล่เขาบ่ไล่ อย่างเดียวที่เฮาจะพิสูจน์ไล่ลูกเฮาจะได้เป็นสัญชาติไทยตามแม่ก็คือว่า ตรวจ เอตรวจเลือดอะพี่น้องจ๋าตรวจเลือดเพิ่นสิให้ไปตรวจเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ให้ไปตรวจเลือดเนาะจ้ะในเมื่อเฮาไปตรวจเลือดแล้วถ้าครบเลือดหรือว่าสายเลือดเดียวกันอีหยังเดียวกันก็บ่ยากพี่น้องจ๋าก็ง่ายเนาะจ้ะการตรวจ DNA เนาะจ้ะเนาะถามว่าแพงบ่อันนี้น้องตูนก็ยังบ่ทันรู้ว่ามันแพงบ่เพราะว่าน้องตูนเองนั่นก็ยังบ่ทันเคยไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะเคยตรวจตั้งแต่เจาะเลือดเจาะเอาครุบเลือดอีหยังจังซี่ก็เคยตามโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะทั่วไปเฮาจังซี่โรงพยาบาลรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะอยู่เมืองไทยถามว่าเสียเงินบ่ก็เสีย100กว่าบาท50บาทประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะน้องตูนเองก็บ่ทันได้มีบัตร30 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นบัตรปกติจังซี่นะพี่น้องจ้ะ นี่แหละการที่ว่าถึงเฮาสิคลอดอยู่ลาวหรืออยู่ไทยก็ได้จ้ะแต่เฮาจะบ่มีสิทธิ์ถ้าเฮาไปคลอดอยู่เมืองลาวเนาะจ้ะเมียแม่นี่เป็นคนไทยแต่ว่าแม่มีประกันสังคมบ่หนึ่งสองแม่มี แต่ว่าจะเลินเรื่องเอาลูกเขามากินรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะคือว่าอยู่เมืองไทยเฮานี่บ่ได้ อันนี้บ่ได้น้องตูนบอกเลยว่าเพิ่นบ่ให้เนาะจ้ะเนาะการที่เฮาจะได้เงินรัฐบาลจากประกันสังคมหรือว่าจากรัฐบาลของรัฐบาลที่เพิ่นให้เดือนละ600เงินอุดหนุนเล็กแรกเกิดอ่ะพี่น้องจ๋านั่นน่ะเพิ่นก็สิบ่ให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลักฐานที่เฮาไปคลอดลูกเนี่ยอาจจะยังบ่เพียงพอส่ำกันกับที่เฮาคลอดอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเพิ่นสิมีใบรับรองแพทย์มีหยังมีหยังให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าอยู่เมืองลาวเฮานี่ก็ยังจะบ่ทันมี ปานนี้เนาะจ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องจ๋าขอแค่เดินเรื่องเอาลูกเฮาเขามาอยู่ในทะเบียนบ้าน ฝั่งไทยนำเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำปู่อยู่นำยายนำตาทางฝั่งไทยก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะจ้ะ ถ้าให้ดีเนาะ ถ้าลูกเขามาเรียนเนาะจ้ะถ้าเอามาเข้าก็ให้ลูกเขาเรียนอยู่ฝั่งไทยเด้อเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ส่วนบุคคลเนาะจ้ะว่าจะสนับสนุนลูกเรียนทางไหนเรียนทางลาวหรือว่าเรียนทางอยู่ฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ บ่ว่าเขาจะเรียนลาวหรือไทยเรียนหม่องไรก็ดีคือกันพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าโอ้ยเรียนประเทศลาวบ่ดีบ่แม่นเด้พี่น้องจ๋าประเทศลาวก็ดีเห็นบ่ถ้าประเทศลาวเรียนแล้วบ่ดีทุกคนคือสิบ่ได้จบเลยเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจกันแม่นบ่พี่น้องจ๋าก่อนจะอะไรเป็นตำรวจจะได้เป็นพยาบาลได้เป็นคุณหมอได้เป็นคุณครูก็ เรียนเริ่มต้นศูนย์คือกันทุกคนเริ่มต้นมาตั้งแต่ป.1คือกันนะพี่น้องจ๋าแม่นบ่ล่ะนั่นแหละมันบ่ได้เกี่ยวว่า เรียนอยู่ลาวบ่ดีอย่าบางคนเนาะว่าโอ้ให้ลูกมาเรียนเมืองไทย รัฐแบบว่าเศรษฐกิจหรือว่าอีหยังก็ตอบโจทย์กว่ากันนะพี่น้องเนาะการเรียน แต่ว่าเมืองลาวเฮานี่ก็แม่นอยู่พี่น้องจ้ามันก็ดีกว่ากันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่เมืองไทยเฮานี่ก็เจริญก้าวหน้าแล้วเนาะจ้าอยู่เมืองลาวเฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ไปแบบว่ารวดเร็วปลืดปืดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องค่อยเป็นแล้วก็ค่อยไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็ใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าบ่ใช้เวลาเลยพี่น้องจ้าก่อนที่จะหาของเข้ามาใน เป็นของรัฐบาลเฮาจังซี่เนาะจ้ะเนาะที่จะให้มอบให้พ่อแม่ประชาชนเนาะจ้ะก็ใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะทุกคนก็รู้ดีเนาะจ้ะนะบ่แม่นว่าบ่รู้คือน้องตูนก็รู้เองน้องตูนก็รู้ทุกคนก็รู้ว่าบ้านเมืองเฮาเป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เศรษฐกิจคือซุมื้อนี่อย่าว่าแต่บ้านเมืองเฮาพี่น้องจ้ะอยู่เมืองไทยแท้ๆยังแบบตกระกำลำบากในซุมื้อเนี่ยพี่น้องจ้ะในทุกวันนี่นะมันก็ยังตกระกำลำบากกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายังดี อยู่เมืองไทยเฮาน่ะเพิ่นมีการผ่อนหนี้ลดหนี้ลดโทษอีสานของเพิ่นให้บอกมีการ ลดหนี้อีสานผ่อนหนี้อีหยังแบบนี้น่ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็ จะบ่มีแบบว่า เมืองลาวเฮานี่เพิ่นจะบ่มีให้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีให้แบบนี้ถ้าเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนแต่ว่าอยู่เมืองไทยเฮาเนาะจ้าถึงเพิ่นสิหย่อนหนี้ให้เฮาบ่ให้เฮาจ่ายภายใน6เดือนแต่ดอกเพิ่นก็บ่ได้ลดให้ได้พี่น้องจ้าเฮาต้องไปเคลียร์ดอกแต่ละเดือนหรือว่า ทุกเดือนถ้าเฮาบ่ไปเคลียร์ ดอกกับต้นซ้ำกันเลยแหละพี่น้องจ้านี่แหละก็คือว่าน้องตุนจะบอกว่าการที่เฮาไปคลอดอยู่ฝั่งลาวบ่ให้ กังวลใจเลยจ้ะพี่น้องจ้าว่าย่านลูกบ่ได้สัญชาติลาวสัญชาติไทยเนาะลูกไหลแน่นอนเด้อจ้าเด้อถ้าติดโควิดมาบ่ไหลก็ให้ดูแลรักษาตัวเองดีๆเด้อจ้าให้ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะให้คลอดเรียบร้อยอิหยังถ้าโควิดหายแล้วจังพาลูกขึ้นมาเลื่อนเรื่องเข้าทะเบียนบ้านเด้อจ้าอยู่ฝั่งไทยมาขอเรื่องเข้าทะเบียนบ้านเด้อจ้าคลิปนี้น้องตูนก็ขอจบเพียงส่ำนี้ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะจ๊ะเนาะที่เป็นกำลังใจของตูนนะจ๊ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจของตูนต่อไปเลยเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า